เพื่อนๆ ช่างแตกจักรพงษ์นะครับวันนี้มาคลิปยาวสัก 2-3 นาทีเนาะนะครับมาให้ความรู้เพื่อนๆเกี่ยวกับ ชุดตัวเนี่ยนะครับตัวกดตีนผีไม่ว่าจะเป็นจักรเย็บรุ่นไหนนะครับเขาก็จะมีนะครับตัวนี้นะครับตัวที่ช่างชี้เนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการกดหนักเบาของตีนผีนะครับยิ่งเราหมุนลงตามเกลียวเนี่ยมันก็ยิ่งจะทำให้ตีนผี แรงสปริงของตัวที่มันกดลงไปเนี่ยกดเยอะขึ้นนะครับพอกดเยอะขึ้นเนี่ยมันก็จะไป ทำให้ตีนผีไปแนบกับแป้นเยอะขึ้นนะครับซึ่งเราจะปรับตอนไหนเราจะปรับตอนที่นะครับ เวลาเราเย็บงานบางๆมากแล้วมันย่นเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการกดตีนผีที่มันหนักไปนะครับเราก็ต้องคลายออกนะครับแต่ถ้าเผื่อนะครับงานบางงานที่เป็นงานหนา หนาไม่หนาเท่าไหร่หรือว่าเป็นงานขึ้นตะเข็บเนี่ยนะครับถ้าเราปรับตีนผีให้มันเบาเนี่ยมันจะทำให้มันไม่พางานไปเราก็ต้องกดลงหมุนลงนั่นเองนะครับ standard ของตัวนี้ส่วนมากเขาจะปรับไว้ที่กลางๆแหละนะครับแต่เฉพาะงานเวลาเราจะปรับเนี่ย เราก็ค่อยปรับมันอีกทีนึงแล้วแต่งานของเรานะครับส่วนมากบางคนก็จะไม่ปรับบางคนก็จะปรับก็แล้วแต่ก็ตามใจเพื่อนๆเลยนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่ยังไงมาผมจะให้ดูนะครับเวลาเพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้นะคานตัวเกลียวเนี่ยมันจะถ้าเราหมุนลงเนี่ยมันจะมาดันสปริงตัวนี้ให้มันกดคานตัวนี้นะครับตัวนี้เพื่อนๆถามมาเยอะนะครับตัวนี้จะเป็นตัวน็อตลูกเต๋าตัวนี้นะครับเวลามันมีฝาหน้าเนี่ยถ้ามีฝาหน้าแบบนี้นะมันจะมีรูตรงนี้นะครับ จะมีรูตรงนี้นะครับถ้าเราแกะออกมาเนี่ย น็อตตัวนี้เวลาเราแกะออกมาเนี่ยมันสามารถที่จะถ้าเราคลายน็อตออกนะครับ ถ้าผมคลายน็อตออกระหว่างที่เราคลายน็อตนะเพื่อนๆอย่าเอาตีนผีออกนะต้องมีตีนผีค้างไว้นะครับ ตัวนี้จะมีหน้าที่ในการคุมแกนเสาตีนผีนะครับ ให้เวลาเราคลายออกเนี่ยนะครับตีนผีมันสามารถที่จะ โยกนะครับหารู center ของตัวของมันเองได้บางทีเราซื้อตีนผีมามันอาจจะมาชิดรูแป้นนะครับชิดรูแป้นเกินไปเราก็หา คลายออกเราก็เบี่ยงองศาซ้ายขวาหาได้นะครับตรงนี้ช่างเย็บที่เขาเป็นช่างเย็บมืออาชีพเขาจะ รู้จุดตรงนี้นะครับแต่ทุกครั้งที่เราจะคลายน็อตตัวนี้นะครับ เราต้องใส่ตีนผีเข้าไปก่อนไม่อย่างนั้น แรงสปริงของการกดเนี่ยมันจะดันให้เพลาตัวนี้ตกลงถ้าไม่มีตีนผีนั่นเองนะครับเวลาเพื่อนๆจะปรับสาย balance ตีนผีเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ต้องเอาตีนผีใส่แล้วก็ค่อยคลายน็อตตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวคุมเสาแกนเสาทั้งหมดนะครับมา แล้ว ตัวนี้มันมีหน้าที่ยังไงก็คือเวลาผมหมุนลงเพื่อนๆสังเกตดูนะครับสปริงเขาจะกดลงเรื่อยๆนะครับเห็นไหม นะครับพอกดลงเนี่ยอันนี้คือที่ผมคลายออกก็คือ mark เดิมของเขาผมจะไม่หมุนตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวล็อก เกลียวนี้อีกทีแต่ผมจะไม่หมุนไปไหนเพราะว่าผมจะให้รู้ให้มันอยู่ในตำแหน่งเดิมของช่างเย็บที่ปรับให้นะครับ ก็จะหมุนประมาณนี้อยู่ที่ประมาณกลางๆนะครับซึ่งเวลาเราหมุนลงไปเนี่ยเขาก็จะ มาบังคับเสาตัวนี้ แล้วก็เสามันมากดตีนผีลงอีกทีให้มันแนบแป้นนะครับนั่นเองอันนี้คือหน้าที่ของมันนะครับส่วนการใส่ตีนผีซ้ายขวาเนี่ยนะครับขึ้นกับน็อตขึ้นอยู่กับน็อตตัวนี้เวลาเราซื้อตีนผีมาบางรุ่นบางอย่างบางยี่ห้อมันอาจจะเวลาใส่เข้าไปอ่ะ มันมาชิดเข็มเกินไปนะครับเราก็สามารถที่จะคลายน็อตออกแล้วก็เลื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับเขาเรียก balance ตีนผีนะครับมีแค่นี้ คลิปฟังดูเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ดูเป็นแนวนะครับใครเข้ามาในเพจของช่างบ่อยเขาก็จะรู้นะครับ วันนี้เงียบคนก็เลยเอาวิดีโอยาวมาฝากวิธีปรับตีนผีปรับสปริงนะครับเวลาเราขันตรงนี้แล้วตีนผีตก เสาตีนผีตกเราก็ไม่ต้องตกใจเราก็แค่มาคลายตรงนี้ออกเราก็ใส่เข้าไปใหม่แค่นั้นเองนะครับถ้าเรารู้หลักการของมัน เนาะ วันนี้ก็มีความรู้สั้นๆเพียงแค่นี้นะครับฝากกดติดตามด้วยเด้อนะครับถ้าคลิปมีประโยชน์